สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทรงได้รับการสถาปนาเป็นพระบรมราชินี ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระผนวด ได้ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และทรงได้รับการสถาปนาพระราชอิสริยยศเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเป็นพระบรมราชชนนีของพระราชโอรสและพระราชธิดารวมสี่พระองค์ คือ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ไปทรงเยี่ยมราษฎรทุกหนแห่ง แม้จะเป็นพื้นที่ทุรกันดาร การคมนาคมยากลำบาก เสี่ยงอันตรายจากการสู้รบ และสถานการณ์ความไม่สงบ ก็ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินไปถึง เพื่อทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของประชาชน และพระราชทานความช่วยเหลือตลอดจนพระราชทานขวัญกำลังใจ แก่ทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน และอาสาสมัคร ผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน และท้องถิ่นห่างไกล ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ป่า ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ เพื่อสนับสนุนการทรงงานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำในรัชกาลที่ เก้าก่อให้เกิดโครงการตามพระราชดำริ ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าไม้ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวนมาก ทรงพลิกฟื้นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติให้คืนสู่ผืนดิน ไปพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎร พระราชทานพระราชดำริให้จัดหาพื้นที่ทำการเกษตร ส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎร ปลูกจิตสำนึกรักในผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติ สร้างความสมดุลให้สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ทรงห่วงใยในปัญหาสุขภาพอนามัยของประชาชน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปทรงงานในพื้นที่ต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาค ได้ทรงรับประชาชนที่ยากไร้ไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ ทรงส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศึกษาให้ราษฎรมีความรู้อย่างกว้างขวางไม่จำกัดรูปแบบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างศาลารวมใจขึ้นเป็นห้องอ่านหนังสือและแหล่งเรียนรู้ในชุมชน พระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างเพื่อจ้างงานและฝึกอบรมให้ชาวบ้านสามารถนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ ทรงอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาด้านงานช่างของคนไทยให้คงอยู่ด้วยการพระราชทานโครงการส่งเสริมศิลปาชีพทำให้ราษฎรมีรายได้นอกเหนือจากการทำการเกษตรด้วยการทอผ้าและหัตถกรรมสร้างโอกาสให้ลูกหลานเกษตรกรในชนบทได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้งานศิลปาชีพที่โรงฝึกอาชีพในบริเวณสวนจิตรลดากระทั่งสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลป์แผ่นดินได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศหรือเสด็จออกทรงรับพระราชอาคันตุกะก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพเป็นของที่ระลึกเพื่อเผยแพร่สู่สายตาชาวโลก ทรงฟื้นคืนจิตวิญญาณของการแสดงโขนศิลปะประจำชาติที่เคยซบเซากลับสู่ความรุ่งเรืองด้วยพระบารมีและมีพระราชประสงค์ให้เยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยเพื่อให้เกิดความรักหวงแหนและภาคภูมิใจในความเป็นไทย ด้วยพระปรีชาสามารถและการอุทิศพระองค์เพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติในทุกด้านเป็นที่ประจักษ์ รัฐบาลและองค์การเอกชนต่างประเทศหลายหน่วยงานได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลเชิดชูและสดุดีพระเกียรติคุณ ตลอดระยะเวลายาวนานกว่าเจ็ดทศวรรษสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจใหญ่หลวงเป็นอเนกประการเพื่อความสงบสุขร่มเย็นของชาติและอาณาประชาราษฎร์เปรียบประดุจแม่ของแผ่นดินผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐอย่างแท้จริง